ดีครับ tarotมาแล้วนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับผมของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม โอ้โหนะฮะเป็น King of Swords นะครับ ถ้า เรามาพูดกันในเรื่องของความรักก่อนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้น คนที่มีคู่นะครับ ดูว่าช่วงนี้นะครับ คุณอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจมากเกินไปหน่อยนะครับผมนะเพลาๆลงนิดหนึ่งนะครับนะถ้าสมมุติเป็นคนโสดนะครับ ก็ต้องบอกว่า ดูแล้วยังไม่มีคนเข้ามาหาคุณนะครับ ด้วยอาจจะเป็นการที่คุณนั้น ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะครับนะ ในเรื่องของการงานครับผมในเรื่องของการงานนั้น คุณน่ะ เป็นผู้บริหารแล้วแหละนะครับ มีโอกาสที่จะ ได้เจอโปรเจกต์งานใหม่ๆใหญ่ๆนะครับผมนะตัดสินใจนะครับ พาทีมพางานไปให้ดีนะครับผม ในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะครับผมการเงินและโชคลาภ ต้องบอกว่า การเงินนั้นนะครับดูว่าจะมาจากการที่คุณน่ะลงทุนนะครับผมตัดสินใจลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับนะรวมถึงการวางแผนทางการเงินที่ดีด้วยนะครับนะเงินถึงจะ งอกเงยและเพิ่มพูนขึ้นมานะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ tarotมาแล้วนะครับกดหัวใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับผมหรือคุณอยากจะคอมเมนต์อะไรเข้ามาก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับฝากแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ